ตัวนี้คือเป็นตัวที่ดังมากๆ ผมเห็นเจอเยอะมากใน TikTok ใน Shopee ใน Facebook ใน Lazada ทุกแพลตฟอร์มเลย เขารีวิวกัน ผมเพิ่งจะได้มาเนี่ยนี่เฟี้ยวสุดไปเลย ฮ่าฮ่า Infinity มาเลยครับกล่องก็อาจจะยับเยินนิดหน่อยนะครับ ตามสภาพการส่งของบ้านเรานะครับ ไม่แน่ใจนะครับตัวนี้คือชื่อรุ่นหรือว่าอะไรนะครับ BT สองสามศูนย์หนึ่ง นะครับ หน้าปกเห็นมาชัดเจนแบบนี้เลยนะครับและหลักที่เขาบอกตัวนี้ครับเป็น Wireless Charging นะครับ เป็นไฟสีสวยครับ เป็นเจ็ด seven color selection ครับอาจจะเลือกได้ เจ็ด แบบอะไรอย่างนี้ เดี๋ยวต้องดูข้างในนะครับ อันนี้คือผมเพิ่งได้มาผมยังไม่ได้เห็นเหมือนกันนะครับผมวิทยุได้ด้วย เฮ้ย สมัยนี้วิทยุฟังได้ <laughs> โอ้โห สุดยอดเลยนะครับ แล้วก็ extra long standby ครับ ก็คือเปิดใช้งานไว้ได้นานนั่นเองนะครับอ่ะมาเรามาดูกันดีกว่านะครับ ว่าข้างในมันหน้าตาเป็นอย่างไรครับ เอ้ย ให้ดูข้างก่อนนี่ ไม่ให้ดูง่ายๆหรอก <laughs> นี่ครับเชื่อมต่อหลายทางครับ Wireless ยู เอส บี ที เอฟ card หรือว่าสาย เอ ยู เอ็กซ์ ก็ได้นะครับ มาดูกันดีกว่าครับ สัมผัสแรกครับโคมไฟ ไม่ใช่โคมไฟลำโพง แอล อี ดี Wireless Charger Speaker โอ้โห ยาวจริงๆนี่แกะมาดูเลยแกะมาดูกันเลย ดูตัวก่อนเลย นี่นี่นี่อ้าวหันหลังอีก นี่อย่างเฟี้ยวครับ เป็นเหมือนตัว G G Google อะไรอย่างนี้นะครับ อันนี้โอ้โหนี่ตรงขา มันยังถอดมาอยู่นะครับ ต้องใส่ขานิดนึง ใส่ข้างหนึ่งถอดอยู่ข้างหนึ่งนะครับ อ่าโอเคใส่เข้าเรียบร้อยครับ ในกล่องเขานะครับ มีตัวลำโพงบลูทูธ แอล อี ดี speaker แท่นชาร์จอะไรก็ไม่รู้ หลายอย่างไปผสมเหลือเกินนะครับ พร้อมกับสายชาร์จอันเดียวแค่นี้ครับ เพราะตัวนี้มีแบตเตอรี่ในตัวครับ เราสามารถเล่นมันได้เลย เปิดมันได้เลย ไร้สายครับ ไม่ต้องเสียบไฟบ้าน ไม่เสียบ power bank ไม่ต้องอะไรทั้งสิ้นเลยครับ เปิดได้เลย ไม่เชื่อดูนะครับ เสียงเท่ด้วยครับ นี่เปิดมาถึงไฟวิ่งเลยครับเอาวิ่งมันก็ดับไปแล้วเหรอ <laughs> อ่านี่นะครับเราดูรอบตัวก่อนดีกว่านะครับ ว่าเขามีอะไรบ้างนะครับมาเริ่มที่ด้านหน้ากันก่อนเลยดีกว่านะครับ อย่างที่เห็นนะครับ ตรงเนี้ยที่เป็นเหมือนรังผึ้งตรงเนี้ยนี่คือลำโพงครับมันจะออกมาทางนี้นะครับเสียงนะครับ ด้านหน้านี่คือปุ่มควบคุมทั้งหมดเลยนะครับส่วนด้านบนที่เห็นเป็น รูปอย่างเงี้ยก็คือแน่นอนครับแท่นชาร์จครับเราสามารถวางโทรศัพท์ไว้ตรงนี้เพื่อให้มันเล่นแล้วก็ชาร์จไปในตัวได้เลยนะครับปุ่มตรงนี้ครับนี่ครับอันแรกครับปุ่มเปิดปิดแล้วก็เลือกไฟครับเมื่อกี้ที่เปิดที่ปิดเห็นไหมครับเปิดปิดได้แล้วก็เปลี่ยนแสงได้ด้วยตัว M นี้เพื่อเปลี่ยนโหมดครับเมื่อกดค้างครับ เนี่ยบลูทูธโหมดกดอีกทีหนึ่ง
F M mode.
เปลี่ยนโหมดเห็นไหมครับซ่าหน่อยไม่มี
Bluetooth mode.
กลับมาบลูทูธโหมดนะครับอ่าประมาณนี้นะครับเนี่ยเมื่ออยู่ที่บลูทูธโหมดเราถึงจะเลือกไฟได้เดี๋ยวผมค่อยเล่นให้ดูนะครับเนี่ยเปลี่ยนวิธีการวิ่งของไฟเห็นไหมครับ อ่าทีนี้ก็บอกมีทั้งหมดเจ็ดแบบอ่าเดี๋ยวผมค่อยว่ากันอีกทีนะครับไปต่อครับปุ่มต่อไปครับนี่ครับแน่นอนเอาสองปุ่มนี้ก่อนปุ่มกลางปุ่มกลางก่อนก็ได้ปุ่มกลางคือปุ่มเล่นหรือหยุดเพลงนะครับแน่นอนเวลาเราจุ๊บอ่ากดเล่นอ่าเพลงเราอยู่ในหน้าไอแอปเล่นเพลงอะไรก็ตามกดเล่นปุ๊บก็จะเล่นกดหยุดก็หยุดนะครับซ้ายขวาก็ย้อนไปเพลงก่อนหน้าตัวนี้คือเป็นเพลงถัดไปนะครับลบลดเสียงบวกเพิ่มเสียงนะครับกดค้างถ้ากดค้างจะเป็นลดเสียงกดค้างจะเป็นเพิ่มเสียงนะครับกดทีเดียวจะเป็นเลื่อนเพลงไปหน้าไปหลังนั่นเองควบคุมง่ายๆอย่างนี้นะครับทีนี้ดูด้านหลังครับ นี่อย่างที่บอกไปนะครับ ครบครับ เอ ยู เอ็กซ์ ยู เอส บี ที เอฟ card ตัวนี้คือช่องเสียบสายชาร์จครับ ดี ซี in นะครับ ตัวนี้รูพวกนี้ไม่ใช่ไม่ใช่ช่องเสียบนะครับ เป็นรูแบบใส่น็อตเฉยๆนะครับ ไม่มีอะไรลำโพงอุ้ยลำโพงสองด้านด้านหลังปะเนี่ย อ๋อ ด้านหลังเหมือนจะไม่มี เหมือนจะลำโพงมีแต่ด้านหน้าอย่างเดียวนะครับอ่าลำโพงมีแต่ข้างหน้านะ อ่า โอเค เนี่ยครับรอบๆตัวมีแค่นี้เลยนะครับ ถอยลงมาภาพใหญ่กว่านี้ครับ ก็จะเป็นตัวเหมือนตัว G เหมือนตัว G ของ Google อะไรแบบนี้นะครับ เหมือนเราฟังเพลงจะอะไรครับ เราก็สามารถวางชาร์จตรงนี้ได้ แล้วก็เปิดเพลงไปได้อะไรอย่างเงี้ย มันจะเป็นการชาร์จไปด้วยในตัว แล้วก็ฟังเพลงไปอะไรอย่างเงี้ย คือดีมากเลยตรงนี้ผมชอบมากๆเลยนะครับ ในการใช้เป็นที่ชาร์จไวเลสนะครับ เราต้องเสียบกับไฟบ้านไว้ด้วยนะครับ ถ้าเราไม่เสียบปลั๊กตัวเครื่องไว้ มันจะใช้ไม่ได้นะครับ อ่ะ ตัวนี้นะครับ ถ้าเกิดไฟชาร์จติดนะครับ นี่มันจะอยู่ที่ตรงนี้นะครับ อ่ะผมวางให้ดู นี่แบบนี้คือไม่ติด มันไม่ได้ชาร์จ เห็นไหมครับ เราต้องเสียบปลั๊กเข้าไปครับ เสียบกับไฟบ้านไว้นะครับ ตัวนี้ ปึ๊บ มาเสียบเข้าไป นี่เห็นไหมครับ ตัวแดงขึ้นตรงนี้ครับ นี่ อันนี้ก็คือชาร์จไวเลสได้นะครับ เพราะฉะนั้นเราต้องเสียบไฟไว้ตลอด ถ้าต้องการจะชาร์จไวเลสนะครับ ถ้าใช้เป็นแบบไร้สาย มันจะไม่สามารถชาร์จไฟเข้าได้นะครับ อ่า ตรงนี้ต้องบอกเพิ่มเติมว่าเดี๋ยวเพื่อนๆจะไม่เข้าใจกันนะ แล้วคือพอเวลาเราวางมือถือไป เราก็ไม่เห็นมือถือไง เห็นไหมรูปทรงของตัวลำโพงน่ะ ก็ยังเหมือนเดิม เห็นไหมครับ ไม่ได้เป็นอะไรเลย ยังเป็นเหมือนเดิมอยู่ แต่ว่าเนี่ยเราวางมือถือไว้แล้วมันมองไม่เห็น เนียนมาก เนียนกริบมาก เห็นไหม ดูดิ แทบไม่ต่างกันเลย เห็นไหมครับ เฟี้ยวสุดครับ เฟี้ยวสุดมากๆเลยนะครับ อ่า ชอบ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  ตัวนี้คือเป็นตัวที่ดังมากๆ ผมเห็นเจอเยอะมาก ใน TikTok ใน Shopee ใน Facebook ใน Lazada ทุกแพลตฟอร์มเลย เขารีวิวกัน ผมเพิ่งจะได้มาเนี่ย เพิ่งมีคนสนับสนุนส่งมาให้ผมหนึ่งตัวเพื่อมารีวิวให้เพื่อนๆดูกันเนี่ยครับ ก็เลยจัดมาให้เพื่อนๆดูนะครับ นี่เฟี้ยวสุดไปเลย ซึ่งสเปคแบบลึกๆของเขานะครับ ตัวนี้จากคู่มือไม่ได้บอกอะไรมากนะครับ ถ้าเพื่อนอยากรู้เพิ่มเติม ผมก็บอกไม่ได้ เพราะไม่รู้จริงๆนะครับ <laughs> หลักรู้แค่ว่า wireless charging สูงสุดคือ สิบห้า วัตต์นะครับ สิบห้า วัตต์เลยเหรอจริงไหมเนี่ย เขาว่าไงครับได้ สิบห้า วัตต์ก็ สิบห้า วัตต์นะครับ แบตเตอรี่ในตัวครับ เขาบอกเพียงว่ามันเป็น built-in lithium battery สามจุดเจ็ด โวลต์ครับ คือแบตเตอรี่ สามจุดเจ็ด โวลต์ คล้ายๆ แบตพวกไอ้รถบังคับอะไรพวกนี้ที่เป็นก้อนสี่เหลี่ยมอย่างนั้นนึกออกไหมครับ แบบนั้นน่ะมันมีหลายความจุ สองพันห้าร้อย ห้าพัน เจ็ดพัน หนึ่งหมื่น แล้วแต่เลยผมเลยไม่สามารถบอกได้ว่าเท่าไหร่ เพราะในคู่มือของเขาก็ไม่ได้มีบอกที่ตัวกล่องก็ไม่มีบอก ไม่มีตรงไหนบอกเลยนะครับ ผมก็เลยไม่รู้ว่าเท่าไหร่อะไรยังไงนะครับอ่ารู้ที่ที่มีเพิ่มเติมก็คือเป็น bluetooth เวอร์ชัน ห้าจุดสอง เท่านั้นเองนะครับอ่าหมดละบอกแค่นี้ <laughs> น้ำหนัก แปดร้อย กรัมแค่นั้นนะครับ ที่เหลือตัวอื่นกำลังขับกี่วัตต์อะไรยังไง ไม่รู้เลยแบตเตอรี่ตัวความจุเป็นกี่มิลลิแอมอะไรอย่างนี้ ผมไม่รู้เลยบอกไม่ได้นะครับ ก็ มามาอ่ะไม่รู้ครับ <laughs> ทำไงได้ก็คู่มือก็ไม่บอกกันนะตามนะครับคู่มือว่าไงผมก็ว่าอย่างนั้น <laughs> เรามาดูรูปแบบของไฟทั้งเจ็ดแบบที่เขาบอกกันนะครับผมให้มันมืดนิดนึงให้มันอ่าจะได้มองเห็นแสงไฟชัดๆนะครับมาลองดูกันนะครับนี่นี่คือแบบที่หนึ่งครับมันก็จะวิ่ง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 แบบนี้ปิดมืดเลยดีกว่าไหม อ่าชัดเจนเลยแบบนี้นะครับโอเคอ่ะ อ่านี่ครับแบบที่หนึ่งนะครับโอเคไปแบบที่สองครับมันจะวิ่งวนแล้วเปลี่ยนสีนะครับแบบที่หนึ่งแบบที่สองครับ แวบเปลี่ยนสีครับแวบเปลี่ยนสีเลยสีหนึ่งแวบทีหนึ่งทีหนึ่งอย่างนี้เลยนะครับ โอเคแบบที่สามครับไป อืมค่อยๆเฟดมาครับแวบอืมสวย มันดูเนียนตาดีนะครับแต่เปลี่ยนเร็วไปหน่อยจะได้ถ้าเปลี่ยนช้ากว่านี้นี่จะเฟี้ยวกว่านี้เลยนะครับมาในแบบที่สามนะ อืมไปแบบที่สี่ครับ อ่าโอ้เป็นแบบค่อยๆขึ้นมาเริ่มจากตรงกลางนี่ครับค่อยๆขึ้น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 พอเต็มก็เปลี่ยนสี โอ้เฟี้ยว อ่าไม่เปลี่ยนต่อแล้วเหรอ <laughs> จบที่สีนี้เหรอเนี่ยอ่าเปลี่ยนแล้วโอเค อ่าไปต่อครับแบบที่ห้าครับไป ปึ๊บปึ๊บเป็นไงเอ่ย คล้ายๆแบบเมื่อกี้นะครับแต่เริ่มจากทางนี้มาเริ่มจากขวามาไล่ขึ้นไปจนถึงบนอย่างนี้นี่เองโอ้ โอเคโอเคโอเคเห็นไหมการวิ่งมันแตกต่างกันนะครับอ่ะไปต่อแบบที่หกครับ เอ้ย อ๋อแบบที่หกคือค้างเป็นสีเหลืองนี่ค้างเลยเป็นเหมือนไฟตอนกลางคืนอะไรแบบนี้เลยนะครับแบบที่หกเอาไปแบบซ้ายแบบที่เจ็ดครับปิด <laughs> อ่าโอเคเท่ากับว่ามันมีทั้งหมดเจ็ดแบบนี้นั่นเองนะครับไอ้อันแรกก็สวยนะมันดูรุ้งดีมันดูแบบวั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 บเปลี่ยนสีไปเรื่อยๆนะครับอ่านี่นะครับอ่ารูปแบบการวิ่งของไฟทั้งหมดที่เขามีในตัวนี้นะครับเจ้าตัวนี้ครับเชื่อมต่อด้วยระบบบลูทูธนะครับเราอันนี้นี่ต้องเปิดเป็นโหมดบลูทูธก่อนนะกดตัว เอ็ม ค้างก่อนให้มันบอกว่าบลูทูธโหมดก่อนนะครับ
Bluetooth mode.
โอเคขึ้นบลูทูธโหมดแบบนี้ครับเราก็เปิดนะครับเปิดบลูทูธได้เลยในมือถือของเราผมไม่แน่ใจนะว่าชื่อเป็นอะไรเดี๋ยวขอดูก่อนนะครับอ๋อชื่อตัวหน้ากล่องเมื่อกี้ครับ บี ที สองสามศูนย์หนึ่ง นี่คือชื่อของมันเองนะครับในมือถือผมขึ้นแบบนั้นครับ บี ที สองสามศูนย์หนึ่ง แล้วก็เชื่อมต่อไปมีสัญญาณบอกไหม
Connected.
โอเค Connected แบบนี้เสร็จจบครับเราก็สามารถเปิดเพลงแล้วฟังได้เลยผมลองดูนะครับ เห็นไหมครับ เปิดเพลงได้เลย <laughs> อย่างเท่ครับ อ๋อเมื่อเปิดเพลงเสร็จปุ๊บเราก็วางไว้เนี่ย เปิดดังๆเลยนะ เป็นการชาร์จไปในตัวด้วยนะครับ สุดยอดสุดยอดเลยครับอย่างนี้โอ้โห ซึ่งตัวแนวเสียงของเขาอ่ะส่วนตัวผมนะที่ผมฟังดูมันไม่ได้ดีเท่าพวกลำโพงตัวแพงๆสองสามพันอะไรอย่างนั้นนึกออกไหมครับแต่ถามว่ามันช่วยขยายเสียงให้ใหญ่ขึ้นได้ไหมโอเคเลยนะคือฟังได้ไกลมากขึ้นฟังได้หลายคนมากขึ้นนะครับอาจจะไม่ได้เสียงดีแบบเบสหนักทุ้มๆอะไรเงี้ยอาจจะออกแตกพร่านิดหน่อยแต่ก็ฟังรู้เรื่องนะครับฟังอย่างเมื่อเสียงล็อกเนี่ย คือมันเป็นเพลงร็อกมาเลยแบบฟังแตกค่อนข้างง่ายว่าเสียงมันแตกมากแต่ลองฟังอีกแนวหนึ่งแล้วกันดูนะ อ่าเราเป็นแบบ อืม ได้อยู่เห็นไหมถือว่าโอเคนะครับ ทุ้มเสียงอะไรไม่น่าเกลียดเลย แต่เพลงบางประเภทอย่างเช่นเมื่อกี้ร็อกหนักๆหน่อย อาจจะฟังแล้วรู้สึกพลาดในเวลาเสียงแตกของกีตาร์อะไรพวกเนี้ยนะครับ แต่ถ้าเป็นแนวอื่นใช้ได้ผมผมว่าใช้ได้เลยนะครับไม่มีปัญหาตัวนี้ ว้าว เยี่ยม เรื่องเสียงมันก็ส่วนหนึ่งนะครับ คือถ้าเกิดใครต้องการลำโพงเพื่อฟังเพลงโดยเฉพาะเลย ตัวนี้อาจจะไม่ได้ตอบโจทย์เท่าไหร่นะครับ มันไม่ได้เกิดมาเพื่อให้ฟังเพลงโดยเฉพาะจ๋าขนาดนั้น เสียงเบสหนักแบบทุกแนวเสียงเบสกลางแหลมแบบมาเต็มพุ่งหูมิติแบบอย่างเทพไม่ได้ขนาดนั้นนะครับ อยู่ในระดับกลางๆที่พอฟังได้ แต่เขามีฟังก์ชันเพิ่มเติมรอบๆตัวที่เห็นไปทั้งหมดเนี่ยมาทดแทนสำหรับคนที่อยากได้อะไรที่มาอเนกประสงค์ เช่นเป็นแท่นชาร์จไวเลสบ้าง เช่นมีไฟรอบตัวจะใช้เป็นโคมไฟในตอนกลางคืนบ้าง หรือว่าสามารถใช้งานได้หลากหลายนะครับ จะเป็นเสียบสาย เอ ยู เอ็กซ์ จะเป็น ยู เอส บี จะเป็น ที เอฟ card เนี่ย มันหลากหลาย มันครอบคลุมจริงๆนะครับ มันมันดีตรงนี้นี่แหละ คือมันก็ดีเสียแตกต่างกันนะครับ คือเอาตรงๆนะถ้าเกิดคนมองหาลำโพงแบบครอบคลุมขนาดเนี้ยแล้วก็ต้องการเสียงดีด้วยนะห้าถึงหกพัน ได้ถ้าคุณต้องการแบบนั้นนะครับ ตัวนี้หลักร้อยบอกเลย <laughs> แค่หลักร้อยได้ขนาดนี้ถือว่าโอเคแล้วนะครับ อย่างน้อยในการฟังเพลงทำให้ฟังเสียงมันดังขึ้น คนได้ยินได้กันมากขึ้น จากบางทีเราฟังมือถือคนเดียวอ่าเพื่อนอยู่ในห้อง เจ็ดแปด คนได้ยินพร้อมกันหมดอย่างนี้ก็ดีนะครับทั้งหมดทั้งมวลที่ผมรีวิวมานี่แหละครับคือลำโพงสุดเฟี้ยวตัวนี้เป็นลำโพงที่ดังมากๆฮิตมากๆในทุกแพลตฟอร์มนะครับอ่ามีกันหรือยังมีกันหรือยังที่ยังไม่มีก็รีบจัดกันซะนะครับ เท่ฝุดๆไปเลย โอเคครับยังไงไว้เจอกันวิดีโอหน้านะครับผมฝากเพื่อนๆกดไลค์กดแชร์กดติดตามและกดกระดิ่งช่องผมไปด้วยนะครับถ้าเกิดมีของเจ๋งๆไปใหม่ๆแบบนี้อีกผมจะได้นำมารีวิวเพื่อนได้รู้จักเป็นคนแรกนะครับเจอกันวิดีโอหน้าครับ สวัสดีครับ สุดยอดฟังเพลงต่อเอาเพลงร็อกนี่แหละผมชอบ ว้าว